ฉันรอเวลาที่พวกแกพลาดอยู่นะ พลาดเมื่อไหร่ก็โดนกูยิงแน่เฮ้ยทีมว่ะมันบอกเป็นทีมกันนะฮะ มา one เอาจริงมึงรอดรอดกันไปหลายๆเกมหน่อยกูจะได้เล่นเอ้ยมึงลุกดิแล้วมันเข้ากันคนละประตูฮะเอาเปิดเปิดเอาเปิดไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยโอ้ประตูหมดแล้วอ่าลาก่อนนะกูข้ามมึงเลยได้ไหมเอาแล้วไงลาก่อน อืมเฮ้ยมึงอย่าหลบอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น ซ้ำได้ไหมโอ้เกมมึง reload นานมากเลยฆ่าไปยี่สิบแปดแล้วโอ้อันนี้คือจำนวนการฆ่านั่นเองไอ้ฝั่งนี้คืออะไรก็ยังไม่รู้นะเอา hard ไปเหลือแปดคนว่ะตายไปคนหนึ่งจากเมื่อกี้ที่เรายิงไปนะ มา two รอดไหมสองคนเฮ้ยแล้วมึงเข้าไปทำไมสี่ล่ะกูฆ่าดีไหมเนี่ยเฮ้ยประตูก็มีตั้งเยอะ <laughs> ทันไหมอะ แล้วในนั้นเอารีบลุกดิ เร็วเข้าเร็วทันไหม หุ้ยอ่าไม่ทันเรียบร้อยลาก่อนไอ้กูเข้าไปไม่ได้วะเฮ้ยอย่าแอบครับอ่ามึงก็ตายข้างในนะลาก่อน ผม